สวัสดีค่ะ วันนี้พาลูกหลาน ลูกหลานพามาไหว้ปู่
ขอเสียงคนโสดหน้ารถแห่หน่อยเร็ว
เสียคือมานั่งอยู่ไกลเลยวะ
เออ เต้นน้ำยาแล้วเอาน้ำ
เอาหนูไปเต้นตรงนั้นที่ อ้าวมันคือปูที่เข้ามาแล้วแท้บัดเนี่ย ฮะ เอา เลี่
มวนเด้ มวนเด้
เลี่เลี่บักลี่ ปูเขาปูเขาล่าง มาแม่
มวนหลาย
ปูเขาล่างปูเขาล่างมาแม่มาทำ เนี่ยปูเขาล่างแล้วน่ะ
มวนมวน
เอาสามตัวตรงนะปุ๊
ว่าแล้วมันคือเมื่อคืนน่ะตุยแท้วะ โอ้ยหลานกระฟ้อนน้ำ โอ้ยปูไอ้ภูมิใจหลาย โอ้ยปูเขาเขาเขาทรงแล้วปูทรงแล้ว ปูเอ้ยปกปักรักษาลูกหลานลูกในบ้านหวานในสวน มาแม่ไม้ปูลูกหัวแม่ละ
มีแห้งทุกผู้ทุกคนเด้
บ่รู้ว่าเราที่เข่าทรงเด้บ่รู้ว่าเราที่ทรงเด้บ่ได้เตรียมฝ่ายมา
อ อยู่ดีมีแห้งเด้อทุกผู้ทุกคน้
โอ ยปูเอ้ยบ่เคยเห็นจักเทีย บุญหลายๆโอ้ยปู
มีแห้งมีแต่มีดีเข้ามาเด้อ
ให้ปูลูบหัวลูกให้ปูลูบหัวอีคิงไปได้
อืมมวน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 
โอ้ยสเมียนอีแม่กู ปูเขาทรงโอ้ยบุญหลายๆบุญหลายๆ บุญหลายเห็นได้บัดเนี่ย ขันหาตีเหรอ
เออ มีเบิดแล้วมีเบิดแล้วมีเบิดแล้ว
โอ้ยปูเอ้ยลิ ถวายขันหาปูโอ้ยภูมิใจหลาย บ่เคยเห็นผู้ใดมาซกบ้านนั่นก็บ่ได้เขาทรงแบบนี้
ดีมวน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  กอดแขน
โอ้ โอ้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 ยบ่เคยเห็นจักเทีย ว่าผิดปกติสันเดทรงอันนี้ขึ้นมาบ่แม่นแหม บ่แม่นอันอันคือปูนะ เคยเห็นอันมาเข้าทรงน่ะคือปู โอ้ยโผดภายลูกหลาน